สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมือหวยออกครับ มือรวยครับมือนี่มือล่ำมือรวย มือหวยออก มือนี่ก็มาเบิ่งบรรยากาศที่วัดนิรนามมือนี่รู้สึกว่า เงียบครับมือนี่เงียบแสดงว่าพี่น้องกำลังไปหา ซื้ออยู่ครับไปหาซื้อ ไปหาโชคหาลาภล่ะครับ หาโชคลาภกัน ก็ได้ตัวไปแล้วเพิ่นก็ไปหาโชคกันก็คิดว่าพี่น้องคือสิโชคดีทุกคนล่ะครับมื้อนี้ ตอนนี้สิไปหาหลวงพี่นิรนามนะครับ สิไปขอ ห้าน้อยเพิ่นครับสิไปขอห้าน้อยเพิ่นนี่แหละครับบรรยากาศในวัดมื้อนี้ครับพี่น้องเฮากะว่าบ่มีก็มีอยู่ครับก็มี นี่แหละครับมีอยู่สองคนคือเก่ามื้อนี้สองคนที่มาสู่มื้อล่ะครับมี แม่รัดแม่กองครับแล้วก็แม่ค้า นี่แม่รัดแม่กองเพิ่นอยู่เพิ่นมาประจำครับ เหลือแม่ค้ากาแฟเพื่อสุขภาพว่าซั่นเพิ่นว่าขันกินแล้วมีเหี่ยมีแห้ง เบาหวานก็หายว่าซั่นปวดขาก็หายว่าซั่นแม่กองกำลังสิหายแล้ว กินกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อแม่กองเด้อ ครับสาธุสาธุให้หาย ครับ ตอนนี้เฮากับ แวะไปหาหลวงพี่เพิ่นครับไปหาหลวงพี่ไปหาน้อยครับมื้อนี้หาน้อยเอา มาวัดแล้วเฮากับ กราบคารวะปูเฮาครับปูตาเดียวปูกุญแฮครับสาธุเด้อปูตาเดียวปูกุญแฮ ปูเนตรทิพย์นี่ละตาทิพย์นี่ละ ขอบุญบารมีของปูเฮาไปฝากพี่ฝากน้องขอให้โชคดีมี ลาภกันทุกผู้ทุกคนครับงวดนี้ ขอให้ รวยๆเฮงๆครับคำว่าจนอย่าให้มีครับเงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ครับขอให้ปู่จงหล่นบันดาลให้พี่น้องเฮา โชคดีมีทรัพย์ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับงวดนี้ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆตอนนี้สิพาพี่น้องไปหาพระอาจารย์ครับไปขอน้อยน้ำเพิ่นครับเอาตามส พาโชคมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากร่ำอยากรวยก็ได้ครับ ฟังแต่ซื้อกับโชคไฟแห้งแล้วละสอนี่ก็ได้ เข้ามาดูส พาโชคจะมีโชคทุกคนครับสำหรับมือนี้งวดนี้ครับแต่ต่อไปครับ มีแต่คำว่ารวยๆเฮงๆครับเฮา มีแต่โชคครับพี่น้องครับ ตามส พาโชคมากครับพี่น้อง นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับน้อยมือนี้ครับน้อยมือนี้
มือใดเขา
มือวันที่หนึ่งครับ
โอ้มือที่เก้า
มือนี้เฮารวยดับเบิลรวยได้อพี่น้องเด้อรวยดับเบิลรวยเพราะว่า เป็นหยังจังสิรวยดับเบิลรวยติครับเพราะมือนี้เป็นมือหวยใหญ่ออกพร้อม แล้วก็ได้น้อยพร้อมครับมือนี้ อันผู้ใดเขามาเบิ่งส พาโชคนี่
เติม
มีแต่โชคครับมีแต่โชคมีแต่เฮง
เพิ่มถึงร้อยแนวว่าซั่น จ้ะเอามือนี่แหละเนาะมือนี่แหละ
ครับมือนี้คือมือรวยไงครับ
จบอยู่ดอก
9376เด้อครับเด้อน้อยมือนี้ครับ หลังจากรับทรัพย์
นะ
หลังจากเข้ารับทรัพย์ไปแล้วครับ
เรียนนี่อย่าง
หลังจากบ่าย 3 โมง
ทำงานเรียนนี่
4 โมงเข้ารับทรัพย์ไปแล้วเข้าก็ลงทุนต่อครับ
เอาเรียนครูเรียนเจ้าเสาร์อาทิตย์บ่
ลงทุนต่อคือ9376ครับน้อยมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันใช้เวลาจักปีนี่
อย่าลืม
4 ปีบ่
วันที่1 เมษายน 2564นี่ครับ อย่าลืมนะครับน้อยมือนี้นี่ครับน้อยมือนี้
เรียนแต่เสาร์อาทิตย์คือสิจบเร็วกว่า
ขันผู้ใด
เรียนซุมื้อคือสินั่นจบ
โชคมัน แล้วก็ลงทุนต่อเลยครับมือนี้มือร่ำมือรวย มือเฮงครับเฮงตลอดครับมือนี้มีแต่ร่ำแต่รวยครับเอาให้ช่องอื่นเพิ่นเบิ่งน้ำครับ
มันคือบ่คือกัน
มือนี้ก็มีพี่น้องมาจากทางฟังเพ่นเพิ่นมาหาอาจารย์ครับมือนี้
เอาแม่ก็บ่ว่า โอ้ยว่า
ครับ
โยมเมียระวังเลยตอนนั้น เจ้าก็ไปถามนี่จัน
มือนี้ว่าสิมาถามพระอาจารย์ว่าหลังจากให้ตัวดับตัวดีไปแล้วหลังจากเลขปูเข้าไปแล้วอาจารย์ฝันดีบ่น้อครับมือนี้เนาะ
โยมเมียอ่อนระวังเลย ได้น้ำกันอยู่บอกว่า ลูกมันจะลูกติดบ่ นี่ลูกน้ำกันกับเขาบ่ แต่ลูกคิดดังแน่นอน
648แล้วก็5151ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อันนี้หวยใหญ่ครับพี่น้องเอามาซ้ำให้ซื้อแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงกว่าๆแล้ว
บอกน้ำมาเลข6เอาเลข6มันเลข9ตัวเดียวกันเด้อ
6 กับ 9มันเป็นตัวเดียวกันเนาะอาจารย์เนาะเป็นไปได้ครับ6กับ 9เป็นตัวเดียวกัน648แล้วก็51ครับ648กับ51กะจังไดกะ
นี่เจ้าของข่อยก็มีตัว
เน้นๆคือ 5115นะครับเด้อเน้นๆ
เรื่องผู้บ่าวหั่น
6กับ 9มันเป็นตัวเดียวกันเนาะท่านอาจารย์ละว่าครับ
แม่น บ่แม่น
จังไดพี่น้อง
บ่แม่นครูว่าไง
ก็คิดว่าคือที่ไปจัดกันไปได้แล้วล่ะเนาะครับที่ส พาโชคมาช่วงนี้กับสิมาขอน้อยอาจารย์น้อยก็ได้แล้วครับ
เสียใจอยู่ตัว
น้อยก็ได้แล้วตอนนี้ก็เลยมา
ว่า
เก็บตก
จบอยู่ดอกทั้งจบน่ะ
หอยมือบ้านนี่ไปฝากพี่น้องให้เก่าแล้วครับมาเก็บตกซื้อครับ
จากที่ว่าตอนจบนี่ล่ะนี่
ก็คิดว่าพี่น้องเฮาก็คือสิจัดไปแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องอยู่ทางบ้านก็ได้ครับ มื้อนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นมาหาอาจารย์อยู่ครับ ก็มีมาเรื่อยๆแล้วครับ
จะได้ร้านใจง่ายบ่
มีมาเรื่อยๆมาทยอยมาเรื่อยๆครับ
ได้ล่ะ จะเอา
มัน
จะผ้ามากกับมากรุ่นเดียวนี่
มีเพิ่นเอาของมาถวายเรื่อยๆครับก็มีมาเรื่อยๆนี่แต่แกะนี่บ่ได้ไปไสเที่ยดอกแต่แกะนี่เฝ้าอยู่นี่ตลอดครับ
เพราะว่าบ่เคยเว้าสู่ฟัง
แต่แกะนี่ไม่ไปไหนเลยเนี่ยครับคนนี้บอกว่า งวดนี้ซื้อไม่มาก
เลขในเป็นจังได
แต่แกะซื้อไม่มากงวดนี้ ไม่ต่ำกว่า
สามกับหยัง
93กับ76คือน้อยครับ มาถามแต่แกะได้แต่แกบอกว่างวดนี้ซื้อไม่มากหมดแค่ 4-5 หมื่นเองว่างั้นงวดนี้ ลงทุนไป 4-5 หมื่นก็กะว่า จะเอาสัก เอา6 หลัก7 หลักเนาะแต่แกะเนาะก็คิดอย่างนั้นเนาะขอให้โชคดีเด้อแต่แกะเด้อ
ขอให้โชคดีเด้อตะแกะสาธุตัวใดก็เฮือตะแกะ ห้าน้อยเฮ้ามือนี่ตัวใดก็
93กับ76ครับห้าน้อยครับ
9376เนาะ
93กับ76ครับ เน้นๆ93กับ76มื้อนี้ก็มีบุญพลาล่ะครับเอ้ยช่องต่างๆกับมื้อนี้ก็ เงียบๆแต่ว่าบุญพลาเรานอนอยู่พี่ครับ บุญพลาเรานอนอยู่พี่ก็เลยได้เปรียบหมู่อยู่ครับ นี่ยังเราก็เห็นก่อนหมู่ครับอันนี้บุญพลาก็ดีอยู่ครับเอาจังไดก็
ร่วมกันนี่ละติ
ครับอยู่น้ำกันนี่แหละครับอย่าลืมส พาโชคอย่าลืมบุญพลาอย่าลืมนวลพารวยนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งเราก็ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับถ้าเลขเข้ามาแห้งสิคักส พาโชคก็สิมานอนอยู่พี่กับบุญพลาพี่ละครับ ครับมานอนเฝ้าอยู่วัดเฮานี่ละมาเป็นหมู่พระอาจารย์ เพราะว่าไปไสมันก็ยากว่าซั่นบุญพลาแล้วว่าน่าอยู่วัดนี่มันดีที่สุดว่าซั่น ของฟรีก็หลายเนาะบุญพลาเนาะ ของฟรีก็หลายอยู่ในวัดนี่เอามาเบิ่งอีกด้วยเฮาอันเลขอันน้อยเฮา
นี่นะ
หามันเริ่มเนาะ
ครับแม่น
ให้พี่น้องเบิ่งไปหลายๆโดนๆ
ครับ ถึงน้ำหนักใครอยู่เนาะผู้ทุนหลาย
ครับ เอา
ครับผมใส่มันหมด
เสี่ยวพันคูณพันหรือร้อยคูณร้อยกันแล้วแต่พี่น้องเด้อครับเด้อหาโชคหาหมานก็สิได้มาทำบุญกับทางวัดครับ มาทำบุญกับทางวัดหรือสิ ขันได้หลายอีหลีกับบางเที่ยกับพี่น้องเพิ่นก็สิได้ไป โอ้ซื้อรถซื้อล่าซื้อบ้านซื้อซองพุ่นละเนาะมันโศกมันก็ว่าไปเป็นไปได้หมดครับทุกอย่างเป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ามันเป็นไปบ่ได้ พระอาจารย์เพิ่นว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ มื้อวานเฮาบ่โศกมื้อนี้เฮาก็สิโศก มื้อนี้บ่โศกมื้ออื่นเฮาก็มีโศกคือเก่าครับโชคลาภมันเกิดขึ้นทุกเวลาครับพี่น้องครับ เฮาบ่ต้องไป โทษตัวเองดอกครับแล้วโอ้งวดนี้ ที่แล้วมันซวยบ่มีซวยครับคนเฮาบ่ซวยมีแต่โศกกับโศก พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าคนเฮานี่มันโศกซุมื้อแต่ว่ามันโศกมันอาจสิบ่ทันโศกในช่วงที่เฮา ติดตามอยู่ก็ได้ครับแต่ว่ามันมีโชคตลอดล่ะครับเพิ่นว่าคนเฮานี่มีโชคดีอยู่ตลอด ครับ เฮาคิดง่ายๆรถเหรียญมันก็มีสองด้านเสมอล่ะครับ คิดแค่นั้นเดี๋ยวพี่น้องก็สิโชคดีแล้วครับมื้อนี้ล่ะครับมื้อนี้มันเป็นมื้อร่ำมื้อรวยมื้อเฮงครับ มื้อนี้เฮาสิดับเบิลเฮงเลยครับ หลังจากหวยใหญ่แล้วก็มาใส่น้อยอีกเอา พอหวยใหญ่ออกปุ๊บเฮารับเงินเสร็จเฮาก็ไปลงทุนน้อยต่อครับพี่น้องครับ ไปลงทุนน้อยต่อจัก3น้อย เฮาก็สิได้จักมันจักเด้งบุ3เด้ง4เด้งเนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละ การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อเว้าแล้วก็ได้การลงทุนมีความเสี่ยงผิดถูกก็อย่าว่ากันครับหาลังเทียส พาโชคอาจสิเว้าหลายก็ได้ เว้าหลายไปก็อย่าว่ากันครับหาลังเทียก็อยากเว้าคือบ้านน่ะ ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆ ทุกอย่างทุกตัวเลขทุกตัวก็คือเลขแนวทางเนาะพี่น้องเนาะให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา บางช่วงบางเวลาอาจสิบ่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องก็อย่าโทษกันเด้อครับเด้อบางครั้งก็บ่มีเวลาอีหลีก็ขอโทษขออภัยหลายๆผู้บางคนก็ว่าโอ้คือบ่อ่านคอมเมนต์แน่คือบ่อ่านไลน์แน่แต่ไลน์เนี่ยอ่านเสมอครับ ถ้าบ่อ่านช่วงนึงก็ต้องอ่านช่วงนึงแหละครับก็ขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้มาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดี รวยๆเฮงๆ เงินไหลนองทองไหลมาครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อโชคดีครับ
เอาเหมือนเราบ่แก้
สวัสดีครับ
โอ้ยยังโอ้ยยังเก่งๆครับ